อโศก
อโศก
อโศก นี่คือ BTS อโศกครับพี่น้อง BTS อโศกครับ ก็ต้องขอกราบทักทายด้วยครับพี่น้อง FC ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาย่างเที่ยวชมย่านอโศกนะครับ แต่คลิปนี้ก็ตั้งใจที่จะพาพี่น้องไปเที่ยวห้างเทอร์มินอลเนาะ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายบ่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ ซึ่งห้างนี้ผมก็เคยมาเมื่อหลายเดือนก่อนเนาะ แต่รอบนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทางด้านเตอก็เป็นร้านค้าเทอร์เทิลเนาะพี่น้อง เป็นร้านเทอร์เทิลครับ ร้านเทอร์เทิลครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกาครับ ว้าว คนเยอะมากพี่น้องเบิ่งนะครับ อ๋อ เต็มนะครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นด้านนอกครับ โอ้โห เยอะจริงๆ พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห หน้าตาเพิ่นก็เป็นชาวต่างชาติเนาะ นี่ครับ เยอะจริงๆ ด้านพุ้นเป็น MRT ครับ MRT สุขุมวิทครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าห้างเทอร์มินอลครับ โอ้โห เยอะมากครับ ฮัลโหล ป๊าด พี่น้องเบิ่งครับ คนหลายอีหลีครับ คลิปนี้ผมก็ตั้งใจมาเด้อครับ ตั้งใจที่จะพาพี่น้องมาเที่ยวห้างเทอร์มินอลนะครับ มื้อนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาอัปเดตเนาะ ว่าหม่องนี้จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาหลายบ่นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตอนกลางวันเนาะ ของกรุงเทพมหานครพี่น้องนี่ครับ ตึกสูงลับฟ้าเลยเนาะ สวยจริงๆ ครับ โอ้โห นี่คือทางเข้าห้างครับ เป็นทางเชื่อมครับพี่น้อง ว้าว เอา ได้มาแล้วก็ต้องพามาชมเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอแฮงเจอแฮงใจเด้อ ก็ขอให้พี่น้องช่วยเบิ่งช่วยแยงคลิปนี้ให้จบนะครับ และก็ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ หม่องนี้ผมก็มาสองสามรอบเนาะ เข้ามาแล้วครับ โอ้โห สวยจริงๆ พี่น้อง ป๊าด ด้านเตอก็เป็นร้านค้าเนาะนี่ครับ ห้างนี้บันไดเลื่อนยาวมากพี่น้อง ยาวฮอดปู๊นครับ สูงจริงๆ ครับ ห้างนี้ถ้าเผลอย่านความสูงนะ หัวใจจะวายเลยนะครับ ป๊าด นี่ครับพี่น้อง นี่คือบันไดเลื่อนนะครับ ยาวจริงๆ สูงเจยเลยเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับ ว้าว สวยงามมากพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นชั้น 3 เนาะ เป็นชั้นอิสตันบูลครับ ชั้น 3 ชั้นอิสตันบูล โอ้โห เอา ต้องพาพี่น้องมามุมนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ สูงชันครับ โอ้โห สวยงามมากครับ เบิ่งหน้าตาแล้วก็มีทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติเนาะ ปะปนกันครับ แต่ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นก็มาเที่ยวห้างเนาะ ชั้นอิสตันบูล โอ้โห สูงชันจริงๆ ตอนนี้บ่าวรัฐย้านพี่น้อง <laughs> บ่าวรัฐย้านความสูงครับ ขาสั่นแล้วครับ ป๊าด อันนี้เป็นชั้นที่ 4 ครับพี่น้อง ชั้นซานฟรานซิสโกครับ โอ้โห ป๊าด ยาวมากพี่น้อง ทั้งยาวทั้งสูงชันครับ นี่คือบันไดเลื่อนห้างเทอร์มินอลสาขาอโศกครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับ เป็นชาวฝรั่งครับ ซานฟรานซิสโก สวยงามมากครับ ห้างนี่ก็เหมาะแก่การมาหากินข้าวพี่น้อง เพราะว่าห้างนี้ส่วนมากก็เป็นร้านอาหารนะครับ ว้าว สูงจริงๆ อันนี้เป็นชั้นที่ 5 ครับ เป็นชั้น 5
ก็ไปแล้ว
ส่วนมากห้างนี่ก็เป็นร้านอาหารครับพี่น้อง ด้านพุ้นก็เป็นโรงหนังครับ ด้านพุ้นครับ เป็นชั้น 6 เอ้า ได้มาแล้วก็ต้องมาชมเนาะ ชั้น 5 ซานฟรานซิสโกครับ ด้านนี้เป็นโรงหนัง โอ้โห สวยจริงๆ โรงหนังครับ ว้าว เอ้า ก็ขอมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะขอพาพี่น้องไปที่ศูนย์อาหารนะครับ ไปเบิ่งว่าหม่องหั้นจะมีชาวต่างชาติมาหลายบ่นะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาผมก็ส่วนมากก็เป็นร้านอาหารเนาะพี่น้อง ร้านเสวยนะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับ ก็ขอเชิญเธอมาหากินข้าวนะครับ อยู่ที่เทอร์มินอลสาขาอโศกนะครับ ร้านอาหารเยอะมากครับ ด้านนี้ก็กับข้าวกับปลาครับ ชาวต่างชาติเยอะจริงๆ ครับ
Questioned her about it. I said,
โอ้โห แต่คลิปนี้บ่าวนัทก็อาจจะไม่เดินทุกชั้นนะครับ เพราะว่ามีอยู่ 6 ชั้นเนาะ พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเชิญชวนนะครับ ขอให้พาแฟนมานะครับ ขอให้พาครอบครัวมาหากินข้าวนะครับ ด้านพู้นเป็นศูนย์อาหารครับ โอ้โห วันนี้ก็เต็มครับ เต็มด้วยชาวต่างชาติ เพิ่นก็มาซื้อคูปองเนาะ นี่ครับ หม่องซื้อคูปองครับพี่น้อง นี่คือศูนย์อาหารครับ เต็มนะครับ เป็นชาวต่างชาติพี่น้อง นี่ครับ หม่องศูนย์อาหารนี่ราคาถูกพี่น้อง ถือว่าเป็นศูนย์อาหารที่ราคาย่อมเยานะครับ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นชอบมากินนะครับ อย่างเช่นบ่าวนัทก็ชอบมาครับพี่น้อง บ่าวนัทก็ชอบมากินตรงนี้นะครับ เพราะว่าราคาถูกมากครับ แล้วก็มีหลากหลายเมนูเนาะพี่น้อง นี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ เยอะจริงๆ แต่เบิ่งแล้วก็ปะปนเดียวเนาะ มีทั้งคนไทย มีทั้งชาวต่างชาตินะครับ ปะปนกันครับพี่น้อง Sorry, excuse me. ด้านนี้ก็หม่องแลกคูปองครับ แลกคูปอง โอ้โห ร้านข้าวหน้าเป็ดครับ น้ำพริกสวนครัว ด้านนี้ก๋วยจั๊บญวนเสวยพี่น้อง ก๋วยจั๊บญวน ร้านทำเป็นจุ้ยครับ ร้านนี้ ชื่อเท่เนาะ ชื่อร้านทำเป็นจุ้ยครับ เท่มากครับ ร้านนี้เซ็งซิมอี้ครับ ร้านตั๊กกะเพราถาดยักษ์ โอ้โห อาหารเยอะจริงๆ ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ
เอาเป็นเกาเหลา
ด้านนี้เป็นมงแหละคูปองครับ โอ้โห นี่พี่น้อง มุมนี้งดงามมากครับ สวยจริงๆครับมุมนี้ครับ ด้านพู้นก็เป็นชาวต่างชาติครับ เพิ่นก็มาถ่ายรูปเนาะ อันนี้ก็เป็นสะพานครับ สวยจริงๆ โอ้โห แต่ตอนนี้บ่าวนัดย้านพี่น้อง ย้านความสูงครับ มันสูงอีหลี โอ้โห ร้านเบิร์นบุษบาครับ ทางอำเภอวางผมก็ต้องขอเชิญชวนเด้อครับ ขอให้พาพ่อพาแม่มานะครับ พาแฟนมานะครับ มาเที่ยวชมแล้วก็มาหากินข้าวเนาะพี่น้อง หลากหลายเมนูมากครับ โอ้โห ว้าว สูงมากพี่น้อง สูงอีหลีครับ สวยจริงๆ ว้าว บ่าวนัดว่าห้างนี้แค่เฮามาเที่ยวชมแล้วก็มาถ่ายรูปก็ถือว่าคุ้มค่าพี่น้อง เพราะว่ามันสวยงามอีหลีนะครับ นี่ครับ ทุกชั้นเพิ่นก็ตกแต่งแตกต่างกันเนาะ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ KFC ด้านนี้เป็นชั้นที่ 4 ครับ เป็นชั้น 4 สูงมากพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ทั้งสูงทั้งเสียวนะครับ ถ้าเผลอย้านความสูงก็ต้องระวังนะครับ อย่างเช่นบ่าวนัดครับ ย้านความสูงมากครับ ขาสั่นนะครับตอนนี้ครับ แต่ก็เพื่อ FC เนาะ ก็เลยต้องมาเที่ยวชมเนาะพี่น้อง ต้องพามาอัปเดตนะครับ ด้านนี้ก็เป็นยาโยอิครับ เป็นอาหารญี่ปุ่นครับ ยาโยอิ โอ้โห ร้านป้อนครับ ฮาจิบังราเมง ชาวต่างชาติหลายอีหลีเนาะห้างนี้เนาะพี่น้อง ชาวต่างชาติมันก็ชอบมาเนาะนี่ครับ ด้านพุ้นก็เป็นชาวฝรั่งครับ
มันเป็นชีทา
ด้านพุ้นเป็นโอโตยะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ อันนี้เป็นจักรยานครับ <laughs> เป็นจักรยานรุ่นเก่าครับ <laughs> โอ้โห อันนี้ก็เป็นตะกร้าเนาะ เป็นตะกร้าหน้ารถครับ เป็นจักรยาน ร้านโคนสโตน เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องลงไปที่ชั้น 3ครับอันนี้ ไปชั้น 3 ชั้น 3 ก็คือชั้นอิสตันบูลครับ ร้านขายกระเป๋าครับ ร้านขายรองเท้า ชั้นอิสตันบูล สวยงามมากพี่น้อง ชั้นนี้ครับ โอ้โห สวยจริงๆ อิสตันบูลครับ โอ้โห กะมีฮู้ว่าจะไปมองเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันกว้างขวางเนาะ นี่ครับ มุมไหนก็มีแต่ความสวยงามครับ คลิปของบอนัสไม่ค่อยมีสาระเด้อพี่น้อง มีแต่ความสวยงามนะครับ แต่ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณที่มารับชมนะครับ ขอบคุณที่ FC ยังฮักแพงบอนัสนะครับ อันนี้เป็นชั้น 2ครับพี่น้อง ชั้น 2 เป็นชั้น 2 เป็นพวกขายเสื้อผ้าครับ ด้านนี้ก็ขายเกิบครับ เกิบหรือว่ารองเท้าพี่น้อง เบิ่งหน้าตาแล้วก็เป็นสาวต่างชาติหลายกว่าคนไทยเนาะ แสดงว่าห้างนี้สาวต่างชาติชอบมาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่เคอเนาะ อยู่เคอหรือว่าอยู่ใกล้ BTS นะครับ ไปมาง่ายนะครับ ชาวต่างชาติก็เลยชอบมานะครับ เป็นร้านค้าร้านขายนะ ร้านขายเสื้อผ้าครับ โอ้ สันนี้เปิดเพลงนะพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ไหมครับ เปิดเพลงฝรั่ง โอ้โห โซนนันเตอร์นั้นบ่าวนัทยังไม่เคยมาเลยพี่น้องด้านพูดครับ ชั้นนี้บ่าวนัทยังไม่เคยมาครับ ร้านขายเสื้อผ้าครับ แสดงว่าด้านนี้เป็นชั้นใต้ดินเนาะ เพราะว่าด้านนี้เป็นชั้นหนึ่งพี่น้องนี่ครับชั้นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นชั้นใต้ดินครับ เป็นพวกร้านค้าพวก ร้านขายเสื้อผ้าครับ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs> เต็มนะครับ โอ้โห ชาวฝรั่งเยอะมากครับ อ๋อ อันนี้เป็นชั้นทางเข้านะครับ เป็นโซนขาย สินค้าแฮนด์เมดครับพี่น้องนี่ครับ บางคนก็มาถ่ายรูปเนาะนี่ครับ เอา ด้านเตอร์ก็มีชั้นนึงพี่น้องนี่ครับ ด้านนั้นเป็นด้านล่างครับ ตอนนี้บ่าวนัทเริ่มหลงทางพี่น้องเอ้ย หลงทางแล้วครับ อ๋อ อันนี้เป็นชั้น G ด้านนี้เป็นชั้น G ว้าว ด้านพุ้นเป็นชั้น LG พี่น้อง เป็นชั้น LG เนาะ โซนนี้บ่าวนัทยังไม่เคยมานะครับ ได้มาทั้งทีก็ต้องพาพี่น้อง FC ลงไปชมครับ ชั้น LG คืออะไรเนาะครับ แสดงว่าชั้น LG นี่เป็นชั้นใต้ดินครับพี่น้องนี่ครับ ชั้นคาริบเบียน โอ้โห ชั้นนี้บ่าวนัทไม่เคยมานะครับพี่น้องนี่ครับ ก็เป็นร้านอาหารเนาะนี่ครับ ร้านนี้เป็นคาเฟ่อเมซอนครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นครับ เขียวหวานไก่ ร้านขายขนมปังครับพี่น้อง โอ้โห หอมมากครับ หอมจริงๆครับ ชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับ เต็มนะครับ ร้านหมูทอดครับ ฮัลโหล
ไก่ทอดน่ากินตอนเย็นน่าอร่อย
ด้านนี้เป็นโซนซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ตอนนี้ผมนั้นหลงทางออกพี่น้อง หลงทางออกครับ เดลี่ควีน วัตสัน โอ้โห สวยจริงๆ Sorry เดี๋ยวต่อไปจะพาพี่น้องขึ้นไปชั้น G นะครับ ตอนนี้บนนั้นเริ่มหลงชั้นครับพี่น้อง โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ น่ามาเที่ยวชมมากครับ น่าพาแฟนมาเนาะ น่าพาพ่อพาแม่มานะครับ มาหากินข้าวแล้วก็มาหาซื้อของครับ ด้านนี้คิดว่าน่าจะเป็นทางออกครับพี่น้อง ด้านพี่ครับเป็นทางออก ด้านนี้เอาเนาะ Sorry อ๋อพี่น้อง อันนี้เป็นด้านนอกครับ เป็นด้านนอกครับ ด้านพุ้นคือ BTS อโศกครับ โอ้โห อันนี้เป็นเกต 2ครับ บ่าวนัทเริ่มหลงทาง <laughs> พามาเที่ยวส้มกับหลงทางเลยพี่น้องเด้อก็ต้องกราบขอโทษนะครับ บ่าวนัทนี่สั่งสายไม่ได้เนาะ <laughs> พามารีวิวพามาเที่ยวกันหลงทางครับ อายนะครับ <laughs> ตอนนี้บ่าวนัทหลงทางพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอโทษนะครับ หลงทิศทางครับ เพราะว่าโซนนี้ก็ไม่เคยมาเนาะโซนนี้ครับ โอ้โห ชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับ ทั้งชาวเอเชียทั้งชาวฝรั่งนะครับปะปนเดียวครับ อ๋อ ด้านพุ้นเป็นชั้น M เนาะ ขึ้นมาแล้วครับ ด้านนี้เป็นชั้น M ชั้นปารีสครับ นี่พี่น้องเจอแล้วครับ ทางออกครับ ทางเสริมที่จะไป BTS นะครับ ในที่สุดก็มาเจอแล้วครับ
ไม่ได้ลง
ว้าวพี่น้อง ออกมาแล้วครับ นึกว่าจะหลงทางครับ คลิปนี้ผมก็ได้พาพี่น้องมาย่างเที่ยวส้มเนาะ แต่ก็ต้องกราบขอโทษนะครับบ่าวนัทหลงทางครับ พามาเที่ยวส้มพามารีวิวก็หลงทางนะครับ แต่ก็ตั้งใจมาเด้อครับ แล้วก็ต้องขอเชิญนะครับพี่น้อง FC ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ ถ้าเพิ่มมาเมืองไทยผมก็ต้องขอเชิญชวนนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวที่ห้างเทอร์มินอลสาขาอโศกนะครับ การไปการมาก็ง่ายมากพี่น้องเพราะว่าอยู่เคอ BTS นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อครับ ถ้าเผื่อชอบเจอชอบใจก็ ขอฝากด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีเด้อสวัสดีครับ สวยงามมากครับ กรุงเทพมหานครนี่ครับ